สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผม RADARNEWs วันนี้ผมมานำเสนอข่าวสารทางการทหาร มันเป็นเรื่องราวของโดรนกามิกาเซ่ของอาเซอร์ไบจานยิงถล่มรถถังของอาร์เมเนียครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ กระทรวงกลาโหมของอาเซอร์ไบจานได้เผยแพร่ภาพการทำลายรถถังโดยโดรนกามิกาเซ่ครับ ถ้าดูจากคลิปวิดีโอจะไม่เห็นการระเบิดของรถถังนะครับ จะเห็นเป็นลักษณะ หนึ่ง มีการล็อกเป้า สอง ภาพมีการเคลื่อนที่เข้าหาเป้า และ สาม ภาพก็ขาดหายไปครับ เพราะภาพที่ได้มันเป็นภาพที่ได้จากโดรนกามิกาเซ่ที่ระเบิดไปพร้อมกับรถถังนั่นเองครับ ขอเชิญท่านผู้ชมรับชมคลิปดังกล่าวได้เลยครับจากแหล่งข่าวที่เผยแพร่ไม่มีการระบุนะครับว่าเป็นโดรนกามิกาเซ่รุ่นไหนของประเทศอะไร ผมได้หาข้อมูลเพิ่มโดยพุ่งเป้าไปที่โดรนกามิกาเซ่ของรัสเซียกับของตุรกีครับ ถ้าเป็นโดรนของรัสเซียน่าจะเป็นรุ่นนี้ครับ เค วาย บี ยู เอ วี มันโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินในระยะไกลด้วยการพุ่งชนครับ สามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลื่อนที่ในอากาศได้นาน สามสิบ นาทีครับส่วนอีกอันเป็นโดรนที่ผลิตโดยบริษัท เอส ที เอ็ม ของตุรกีครับ โดรนกามิกาเซ่รุ่นนี้ของตุรกีมีชื่อรุ่นว่าคากูสองครับ คากูสอง มีความเร็วสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลื่อนที่ในอากาศได้นาน สามสิบ นาที สามารถทำงานได้ทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนครับ โดรนจะทำงานเป็นกลุ่ม ยี่สิบ ลำ โดยใช้คนเพียงคนเดียวในการควบคุมครับหรือปล่อยมันให้ค้นหาติดตามและระบุเป้าหมายโดยอัตโนมัติก็ได้ครับ ข้อดีของโดรนกามิกาเซ่คือมันจะมีราคาที่ถูกกว่าโดรนแบบปกติทั่วไปครับ แถมมีขนาดเล็กและน้ำหนักเบากว่า และมันตรวจจับได้ยากกว่าด้วยครับ ความแม่นยำในการโจมตีด้วยอาวุธประเภทนี้เข้าใกล้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ และข้อดีที่สุดของการทำงานเป็นฝูงก็คือ พวกมันมีจำนวนมากเกินกว่าที่จะจัดการได้โดยระบบป้องกันทางอากาศชั้นสูงครับ และพวกมันสามารถทำลายเป้าหมายจำนวนมากได้อย่างรวดเร็วด้วยครับ และนี่คือข่าวสารทางการทหารที่นำเสนอวันนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม RADAR News ช่องที่รวบรวมข่าวสารทางการทหาร อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ